สวัสดีแฟนเพจกบฏลูกหนัง วันนี้ยังอยู่กับผมครับแบงค์กบฏลูกหนัง วันนี้จะมาแนะนำ เทคนิคหรือสอนการแทงบอล เต็งที่ผมใช้ในการลงทุน เป็นเทคนิคที่แม่นที่สุดในตอนนี้ทำกำไร 100% แน่นอน แต่ก่อนที่จะไปฟังการแนะนำกันครับ ยินดีกับสมาชิกพี่ๆในกลุ่ม VIP กันด้วยกับทีเด็ดหวานขึ้นตาต้องบอกว่ายังบวกและสเต็ปยังเข้ากันเหมือนเดิม พี่ๆท่านไหนครับที่ฟังอยู่แล้วยังไม่ได้เข้ากลุ่มฟุตบอลที่ดีที่สุดในไทยตอนนี้ครับ แอดไลน์มาได้เลยครับที่ @bank1686 หรือจะคลิกลิงก์ด้านล่าง ก็ได้ครับ แอดมาตอนนี้คลิกลิงก์ตอนนี้เข้ากลุ่มฟรีกันเลยทีเดียว ต้องบอกว่าเข้าไปรับทีเด็ดเน้นๆกันได้เลยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการแทงบอล ของผมที่ใช้ในการลงทุนและการเลือกคู่ของแต่ละวันว่าเฮ้ยเราจะเลือกคู่ไหนเป็นบอลเต็งที่ไว้ทำกำไรในเราวันนั้นครับ ยกตัวอย่างครับวันนี้ผมขอเลือกคู่ AFF Championship ระหว่างทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติเวียดนาม หลังจากนัดแรกครับทีมชาติไทยบุกไปเสมอเวียดนามได้2-2 ต้องบอกว่าเป็นผลที่เราได้เปรียบสุดๆเกมวันนี้ราคา จึงออกมาในลักษณะที่ว่าต้องบอกว่า ถ้าเป็นคุณเป็นแฟนบอลทีมชาติไทยและเป็นแฟนบอลตัวยงด้วยเนี่ยที่ยังไงก็เล่นแต่ทีมชาติไทยผมบอกเลยได้เลยว่ายิ้มแน่นอนเพราะราคาวันนี้ที่เปิดออกมาทีมชาติไทยต่ออยู่ที่ครึ่งลูก แล้วก็ 0.25 สูงสุดครับอยู่ที่ 0.75 ต้องบอกว่าเป็นราคาที่ ยิ้มกุ้มกิ่มสำหรับทีมชาติไทยและแฟนบอลไทย ถามว่าทำไมผมถึงเลือกคู่นี้มาวิเคราะห์กันให้ฟังต้องบอกครับว่าคู่นี้ ด้วยสถิติอะไรหลายๆอย่างต้องบอกว่ากินกันไม่ค่อยลงผลออกเสมอซะส่วนใหญ่6นัดหลังสุด ต้องบอกครับว่าด้วยราคามาขนาดนี้และผลของเกมเนี่ยมันคือการเป็นแชมป์ทันทีดังนั้นเนี่ยด้วยอัตราที่ทีมชาติไทยต่ออยู่อัตราอยู่แค่เนี้ยไม่เกิน1ลูกเนี่ยผมมองว่ามันคือราคาล้มโต๊ะดังนั้นเนี่ยวิธีเล่นของผมผมจะดูง่ายๆเลยครับ1ราคา2สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น3ราคาอื่นๆที่เว็บเปิดออกมาอย่างเช่นราคา1คูณ2ราคาที่คาดว่าจะจบเกมเท่าไหร่สกอร์จะเป็นเท่าไหร่ผมวิเคราะห์ดูแล้วนัดนี้ทีมชาติไทยอย่างแย่สุดคือไม่ชนะนั่นคือเสมอแต่ถ้าเอาตามผลจริงๆผมกล้าพูดได้เลยว่าทีมชาติไทยไม่เสี่ยงเสมอแน่นอนเกมนี้พวกเขาการันตี แชมป์แล้วครึ่งขาดังนั้นการเล่นอีกแมตช์หนึ่งเนี่ยเพื่อจะเป็นแชมป์ผมบอกได้คำเดียวว่าทีมชาติไทยเล่นเพื่อชนะแน่นอนดังนั้นครับทีเด็ดวันนี้ผมเลือกเชียร์ทีมชาติไทยการันตีแน่นอนครับต่อราคา 0.25 ผมว่ากำลังดี ไม่มากไปไม่น้อยไปดังนั้นครับถ้าใครอยากได้การแนะนำที่ดี สอนการแทงบอลแอดไลน์มาได้ครับที่ @bank1686 แอดมาแล้วทักหาผมได้เลยครับว่าพี่ครับคู่นี้ควรเล่นยังไงพี่ครับสอนการแทงบอลการลงทุนหน่อยว่าจะเลือกการลงทุนคู่ไหนที่เราได้กำไรจริงๆพวกนี้มันเป็นตัวเลขนะครับมันมีการวิเคราะห์อยู่การคำนวณอยู่ว่าคุณต้องเล่นคู่ไหนในแต่ละวันผมพร้อมที่จะสอนคุณและให้วิชานี้ไปคุณลงทุนได้เลยอย่าลืมแอดไลน์เข้ามาแล้วก็ทักหาผมได้เลยกับทักมาหาผมแบงค์กบฏลูกหนังผมตอบ24ชั่วโมงแล้วก็อย่าลืมนะครับแอดเข้ามาแล้วเข้ากลุ่มฟรีกันเลย วันนี้ผมทิ้งด้วยทีเด็ดทีมชาติไทยต่อ 0.25 รับทรัพย์และรับแชมป์เฮในบ้านแน่นอนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ